ฉันก็เป็นแค่คนคนหนึ่ง เหมือนใคร ไม่ได้ลงมาจากฟ้าหรือดาวดวงไหน ไม่ได้วิเศษหรือมีมากมาย ให้เธอได้เท่านี้แค่เพียง
สวัสดีครับมาใหม่นะครับเมื่อกี้ลืมใส่ฟิลเตอร์นะครับผม
หัวใจ ใจของฉันนั้นรอให้เธอรับไป ใจของฉัน
วันนี้เรา
ข้างในมีเพียงความรักแค่เธอเก็บไว้
อยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เปิด playlist ฟังเพลงฮะ
แต่เธอไม่คิดมีใคร ไม่คิดจะมีใคร
นั่งจิบกาแฟชิวๆครับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ
โปรดให้ความรักให้คนที่แสนธรรมดา
เพลงฟรีกาแฟฟรี
คนนี้พาเธอลอยไปแสนไกล ให้สุดขอบฟ้า จะตรงดวงดา
พร้อมกันไหมครับวันนี้
ว ความหวานจะเป็นคนเติมได้ไหม
อันนี้เป็นออเดิร์ฟนะครับอันนี้เป็นออเดิร์ฟ
โปรดบอกความรักให้คนที่แสนธรรมดา คนนี้ให้ฉันได้พอเข้าใจ ว่าคนอย่างฉันมันพอจะมีความหมาย ด้วยรักด้วยใจจากเธอ เพราะว่าที่ข้างในตรงกลางหัวใจ ไม่มี ให้ใครคนไหน ในยามที่แดดทอดลงพื้นทราย ใสไม่ต่างจากยิ้มของเธอ หัวใจ ใจของฉันนั้นรอให้เธอรับไป
มาแล้วค่ะ ขอบคุณครับ
ใจของฉันที่ข้างในมีเพียงเขารักให้เธอได้ยินไหม และเธอไม่คิดมี
ผมอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
ใคร ไม่คิดจะมีใคร
เอาไป 2 ชิ้น
น้ำเปล่าไหม
บอกมาว่ารัก
ไม่เป็นไรครับเรียบร้อยแล้ว
ฉันก็มาเจอ
เรามี
คนนี้
ไม่เอา
แสนไกล
คือผอมลงไง
อิ่มอ่ะ
อิ่มแล้ว
ไม่ได้ลดลง
กินข้าวกันยังครับทุกคนใครไม่กินมีแซนด์วิชนะวันนี้1ชิ้นนะครับ
ใช่ มันเป็นสีน้ำเงินนะ หายกันหายกัน แป๊บนึง
ขายเสื้อ
โอ้ย
This is a 04นะครับผม ขายกัน รอดูรูปเท่ๆหล่อๆได้เลยครับ นะไม่บอก หรอก
Stay tuned นะครับบอกเลย
ไม่บอกหรอกว่าเป็นยังไงแต่ว่าปัง หล่อ แค่ คนใส่ก็หล่อขนาดนี้
อะไรนะ
อร่อยด้วย
ไปถามอาจารย์วันไหนนะจะได้บอกอาจารย์ว่า
บอกเลย
เดี๋ยว คืนนี้บอก
ไม่คร่าวๆก่อน2 3
ผมไม่ได้ขายเก่งอย่างเดียวนะทุกคนก็ซื้อเก่งด้วย
ใช่ปะ3หรือ2 3วันใช่ไหม
นะครับ
พร้อมไหมพร้อม
พร้อมไหมครับวันนี้
คนที่มาเจอเรา
ไม่พร้อมต้องพร้อมมาแล้วแหละใช่ไหม พร้อมไหมคุณอ่ะพร้อมไหม
พร้อม ดุนได้เสื้อแล้วนะครับ
ได้แล้วครับผม
เนี่ยดุนได้เสื้อจากแบรนด์หรือยังครับได้แล้วนะครับ
ได้แล้วครับ
เรารอ วันที่แบบหล่อเท่ถึงจะใส่เพราะว่าวันนี้มันต้องสีส้มนะครับเพราะว่า เรามามอบความรักในแบบเมอร์ซี่นะครับ
ใช่ครับผม
อร่อยอ่ะ
นี่อีกชิ้นหนึ่งนะ
เขาบอกมีป้ายไฟเขาบอกมีป้ายไฟไว้นะ
เลิศ ไปไฟด้วยเหรอครับ
นี่
อุ้ย
เจ้านกไม่
มีแฟนคลับชื่อไอฝ้ายมา
อุ้ย เต้านกเมเนเจอร์
คนนี้สายเปย์เลยนะไอฝ้ายอ่ะเป็นแบบเศรษฐีไทเปเลยนะ
โอ้ย
โอนเงินให้หน่อยค่ะเจ้านาย
เจ้านก manager สมัยก่อนเรียกเต้านกไงเดี๋ยวนี้เรียกนกอย่างเดียวไม่ได้แล้วต้องมีแบบคำนำหน้า
อะไรนะพี่ก้อย
นก manager
นก manager นะเขาอัปเกรดแล้ว ขอบคุณครับทุกคนวันนี้เจอกัน นะครับเจอกันแน่นอนนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะฮะผมมีลูกน้องหรือลูกพี่ก็ไม่รู้นะครับ
คุณจะไม่มีวันได้ไปคนเดียวหรอกเพราะผมจะอยู่ข้างคุณตลอด
ผม
เปล่าหรอกถ้าผมไปกับคุณผมก็ได้เงินนะ <laughs>
ใช่
หยอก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 
นะครับ
อืม
ผมแค่ล้อเล่นนะครับ
ตื่นเต้นกันไหมคะเขาถาม
โอ้โหผมไม่ตื่นเต้นเลยครับผมสบายมากครับชินแล้วฮะ
ทำพูดเก่ง
วัน
ผมชินแล้วฮะ
นี้จะได้ยินเสียงพี่ดุล
กี่เพลง
ท่องอาขยานไหมคะ
โอ้นี่ได้ยินผมเสียงผมท่องอาขยานแน่นอนครับ
คุณซ้อมเพลงมามากขนาดไหน
โอ้ ซ้อมมาเยอะแน่นอนครับแต่ว่าไม่รู้ว่า performance
ถึง100ไหม
อะไรนะ
100เพลงไหม
ผมบอกเลยร้อยน้อยไปนะครับทุกคนน้อยไป
100ไป
บอกเลยนะครับ แต่ว่า performance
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 ไม่ตื่นเต้นเลยไม่ตื่นเต้นเลยใช่ไหม
ไม่ค่อยเลย
ไม่ค่อยตื่นเต้นเลยบอกเลยว่า performance ไม่รู้จะเหมือนที่ซ้อมมาหรือเปล่านะใช่ไหม แต่ผมมีเดอะแบกวันนี้ไม่ต้องห่วง เอามีเดอะแบงนะ
ทุกผมอยากกินอีกอ่ะ
อยากกินอะไร โอ้โห ล่าสุดครับทุกคนทุกคนเป็นพยานนะฮะพี่บูมซื้
ชิ้นที่สาม
อแซนด์วิชมา2ชิ้นครับแล้วตอนนี้
ไม่ใช่สี่ชิ้น
ซื้อมา4 ชิ้นคนละ2ชิ้นครับแต่ว่าตอนนี้ผมกินไปชิ้นเดียวแล้วอีก3ชิ้นหายไปแล้วครับทุกคน
ชิ้นที่สามแล้ว
อร่อยจริงๆครับ
กินข้าวมาแล้วนะเนี่ย
ว่ามัน ใช่ครับขนาดกินข้าวมาแล้ว
ข้าวเช้าไงนี่มันเย็นแล้วนะ
อ๋อเราผิดเองเราเข้าเย็น
อ๋อ
โอ้โห
แล้ว
เดี๋ยวไม่มีแรงเลย ไปมอบความสุขนะ
โอเคโอเคเอาอีกไหมคะ
พอแล้วค่ะ
พี่ปุ้ยสวัสดีครับ
โอ้ยพี่ปุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คิดถึงมากๆเลยครับ
คิดถึงเหมือนกันนะครับฮันน่า มีครูดีๆ
หัวใจ
โอเคครับผมโอ้ย
ใจของฉันนั้นรอให้เธอรับไป
รับไป
ว่ามาดิฟึบ
นี่
เดี๋ยวนี้เขามีท่ามีทางเลยนะ
ทีนี้เขามีท่านะ
เดี๋ยวนี้เริ่ม
อย่าแซวอย่าแซวอย่าแซว
เดี๋ยวนี้เริ่มอัปเกรดนะฮะทุกคน
รับไป
อ่ะ
ใจของฉันที่ข้างในมีเพียงเขารักแค่เธอเก็บไว้
เดี๋ยว
มีท่าไหมมีท่าไหม
เราเตรียมซ้อมแล้วนะ
อะไรนะ
มีท่าไหมเดี๋ยว
ไม่มีครับคิดไม่ทันนะ
ใจของฉันที่ข้างในมีเพียงคำว่ารักแค่เธอเก็บไว้
แป๊บนึง
อีกแป๊บนึงเดี๋ยวไป
มีท่า
blocking กันนะ
นี่
เพลงเขาบอกไว้แล้วนะ
และเธอไม่คิดมีใครอีกไม่คิดจะมีใครอีก Oh
ครับผม
ตามนั้นครับทุกคนเดี๋ยวขอตัวนะครับตอนนี้ไปเตรียมพร้อมก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ 6:30 ใช่ไหม
ช่วยกินหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เจอกันนะครับ เจอกันนะครับ
ช่วยกินนิดหน่อยเหรอ
เจอกันนะครับทุกคน
อร่อย
6:30 นะครับ เจอครับ
บ๊ายบายครับ
สิ่งที่ยากที่สุดในโลกคือการไม่ได้หาฉัน